อ่ะมานะคะสวัสดีสวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับอีกหนึ่งคลิปอ่ะนายช่าง
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้เราทำอะไรให้ดู
จะมาเปลี่ยนเบรกหน้าครับ Isuzu D-MAX ปี19นะครับ
All New นะคะ
All New
ไม่เคยทำรุ่นนี้ให้ดูเนาะ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนเบรกหน้าให้ดูกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้มันอยู่ราวๆประมาณปี 2019 อ่ะนะคะ
เทลสเทล
โฉมเขา
เรียกว่าสเทลครับ
โฉมเขา อะไรนะ
สเทล
<laughs> เรียกยากเหลือเกินนะอ่ะช่างขึ้นแม่แรงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเบรกหน้าให้ดูกันนะคะวิธีเปลี่ยนเบรกหน้านะคะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวมาดูกันว่าในช่างเขาจะเปลี่ยนอย่างไรนะคะ เผื่อบางทีน้องๆหนูๆนะคะที่เป็นช่างยนต์ ไปเปลี่ยนให้พ่อให้แม่นะ อ่ะขึ้นแม่แรงก่อน อ่ะมานะเริ่มเลยพอขึ้นแม่แรงแล้วนะคะหาอะไรค้ำไว้หน่อยนะถ้า เราจะทำกันเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาล้อออกก่อน เอาใจสาย All New นะฮะ มาทำให้สาย All New ดูกันพ่อน้อง All New เหรอ <laughs> อ่ะ เอาล้อลองไว้ safety หน่อย พอถอดล้อออกมานะคะก็เห็นหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ อ่ะ
เดี๋ยวต้องหันหน่อยนะ
อาหารเลย เมื่อหันพวงมาลัยแล้วนะคะ หันล้อมา จะถอดในส่วนของ คาลิเปอร์เบรกออกนะ จะมีน็อตอยู่2ตัวใช่ไหม
ใช่
ล่างบน น็อตนี่มันคล้องแม่ปั๊มเบรกใช่ไหม
ใช่ ของลูกสูบ
ลูกสูบกระบอกสูบเบรกนะฮะ เรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยกันเด้อ ก็ทำให้ดูนะฮะ จะมีน็อตอยู่2ตัวนะฮะบนล่างนะ เดี๋ยวเราเอานะฮะคาลิเบอร์ออกก่อนนะ ปึ๊บ ออกมาแล้วนะคะนี่ ในส่วนของคาลิเบอร์นะคะเราก็จะเห็นกระบอกสูบเห็นไหม
มีสองลูกนะ
ชี้ มี2 อัน นี่เวลาเราใส่นะคะไอตัวกระบอกสูบเนี่ยสำคัญนะ
ต้องดันกลับให้หมด
ต้องดันกลับให้หมดนะคะอ่ะ มันจะมีพ่วงติดกับสายอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นหาที่วางหน่อยนะ เซฟสายอ่อนด้วยนะคะอ่ะเราเอาเบรกหน้ามาดูกัน ในกรณีนี้ยังไม่หมดนะคะ แต่อยากเปลี่ยนนะ
รถใช้มาหลายปี
รถเขาใช้มาหลายปีแล้วนะคะ 4 ปีได้นะคะ
ก็23มา4 ปี
4 ปีก็อยากจะเปลี่ยนละนะคะ นี่หน้าเบรกหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถอดออกมาเลยนะคะ
ฟับมา
ทีนี้เราพร้อมที่จะเอาเบรกใหม่ใส่ยัง
พร้อมแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
เราถอดไอ้ตัวซับเสียงออกด้วยใช่ไหม
ใช่ ตัวต้องใช้ของเก่า โอเค
เอาเหล็กซับเสียงมาให้ดูในช่างสำคัญนะตัวนี้นะคะ นี่ เป็นตัวซับเสียงนะคะสำหรับเบรกหน้านะ มานะคะได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผ้าเบรกใหม่กลับเข้าไปนะคะนายช่างเอาผ้าเบรกมาให้ดูซิวันนี้เราเลือกอะไร ดูซิว่าวันนี้เราเลือกแบรนด์อะไรนะคะ
แอดวิดนะฮะ
หน้าของ Advic นะคะ นี่
คุณพาดิสเบรก
ทำไมใช้ยี่ห้อนี้นายช่าง
ทนความร้อนสูง แล้วก็
ดูคุณภาพเขานะฮะ
เบรกไม่มีฝุ่นนะฮะ
ตัวนี้นะคะ
ไม่มีเสียงครับผม
นวัตกรรม OE นะคะ คุณภาพสูงนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ มันจะมีเดี๋ยวในช่างให้ดูดิเบรกอะมันจะมีมา2อย่างนะ2แบบ ข้างหนึ่งจะมีตัวเตือนนะคะ
มันจะเป็นแผ่นเตือนนะฮะตัวนี้
เป็นแผ่นเหล็กเตือนนะคะเวลาเบรกหมดนะคะ
เวลาใส่เราก็จะใส่คู่ประมาณนี้
เวลาใส่ก็จะประกบอย่างนี้นะคะ โอเค
มันก็จะเป็นเตือนเสียงนะถ้าเกิดว่าเบรกมาถึงนี่ปุ๊บ มันจะไปโดนจานนะฮะ
ไอตัวเหล็กตัวนี้นะจะไปสีกับจานนะ
มันก็เรียกแผ่นเตือนว่า
แผ่นเตือน
เบรกใกล้จะหมดนะครับ
นะคะ
ทีนี้เราใส่ตัวนอกก่อน
ใส่ตัวนอกก่อนอย่าลืมใส่นะคะซับในเบรกไอซับเสียงเบรกเข้าไปด้วยนะฮะ ใส่ซับเสียงเข้าไปด้วยนะคะ
ก็จะเป็นประมาณนี้
ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
มีคนละตัว เดี๋ยวทำ
อย่าลืมใส่นะคะแผ่นเหล็กซับเสียงกลับเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนอก
นี่เป็นตัวนอกนะฮะ
ใส่เข้าไปนี่
ใส่เลยปึ๊บ
ประกบกลับเข้าไป
ปั๊บ
อีกตัวหนึ่ง
ตัวแผ่น เตือนมันจะอยู่ด้านในนะ
อ๋อไอตัวที่มันมีแผ่นเตือนเนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ ใส่เหล็กซับเสียงเข้าไปด้วย ให้ตรงนะคะ
ครับ
ปึ๊บ ประกบกลับเข้าไป
ปั๊บ
นี่
นี่
เห็นไหมคะเห็นนี่แผ่นเตือนจะอยู่อย่างนี้นะเห็นไหม อยู่ด้านในนะคะ
ส่วนลูกสูบ
ได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็
เราก็ต้องดันไว้ให้หมด
ดันนะคะดันกระบอกสูบน่ะเข้าไปนะคะนายช่างทำให้ดูหน่อย ไอซีแคมนะคะดันกลับเข้าไปนะคะ กระบอกสูบมันก็จะดันกลับเข้าไปให้สุดนะคะ
นี่
เมื่อสุดแล้วนะคะ มันถึงจะเอาเบรกเข้าได้นะคะ ไอตัวกระบอกสูบเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนายช่าง
เป็นตัวดัน
เวลาเราเหยียบเบรกเนาะ
น้ำมันเบรกมันก็จะมาดันลูกสูบออก
ลูกสูบก็จะมาดัน
ดันผ้าเบรก
ผ้าเบรกตัวนี้ให้
มันบีบจาน
ประกบกับจานนะคะ ถึงจะเบรกอยู่
พอเราเหยียบปุ๊บมันก็ปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้
เป็นลักษณะนี้นะคะพอดันกระบอกสูบที่คาลิเบอร์แล้วนะคะ ก็ใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ ใส่น็อตนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสอง ตัว เราทำแบบนี้เนาะทั้งสองข้างเนาะในช่างเนาะ
ใช่ครับผม อันนี้ง่ายๆนะ
ง่ายนะ ไปเปลี่ยนเองกันได้นะคะ ใช้ประแจไม่กี่ตัวนะคะ ใช้ประแจอะไรบ้างนะช่าง
ข้าง12
แหวนข้าง12บล็อก19
19
แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วนะ ตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยนะคะ เวลาเราทดลองเบรกเนี่ย เรา ไปทดลองขับเนี่ยนะ ย้ำแน่นก่อน
เสียงแน่น
เวลาเราทดลองขับเนี่ย เราไปเบรกจึ๊กจึ๊กเลยได้ไหมนายช่าง
ได้เลย
แบบว่า ขับไปแล้วลองเบรกได้เลยเนาะ
ใช่
เพราะว่าอะไร
เขาทำมาพร้อมใช้งานอยู่แล้ว
ก็พร้อมใช้งานนะฮะไอตัวนี้นะฮะ
ทนความร้อนอยู่แล้วครับ
ไอตัวนี้ทนความร้อนนะคะ วิ่งเร็วนะ ขับเร็วก็ได้นะคะ ขับเร็วก็เบรกเอาอยู่นะอ่ะใส่ล้อกลับเข้าไป เดี๋ยวเราทำแบบนี้นะ ทั้งสองข้างนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในการเปลี่ยนเบรกหน้านะคะของ All New นะคะวันนี้นะคะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ a d v i c นะคะ เป็นเบรกหน้าของ a d v i c เลยนะคะ ทดสอบเบรกได้เลยนะคะ เสียงนิ่มนวลดีนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเบรกหน้าไปใหม่นะคะ แล้วเสียงมันยังเป็นเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอยู่นะคะ แสดงว่าเราทำความสะอาดไม่ดีพอนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่างนุกูลลพบุรีด้วยนะคะ จบกันไปกับคลิปนี้นะคะ อีกหนึ่งคลิปขอบพระคุณมากค่ะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ครับ
กับเบรกของ All New นะคะ วันนี้
ครับผม
นายช่างเลือกใช้ 2 ตัวนี้นะคะ2 ตัวนี้ นะเบรกหน้านะกับน้ำยาคลีนเบรกนะคะ
ครับผม
2 ตัวนี้เลยนะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ตามไว้
ให้ช่างนุกูลลพบุรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับผม